สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้แบตตัวนี้มาใหม่นะครับ ไม่ใช่ใหม่ <laughs> มันเป็นแบตเก่าแหละ แต่เพิ่งได้มาจากคนรู้จักนะครับ เป็นแบตเรือนะครับ เรือ ขนาด 1800 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ 11.1 โวลต์ 3 cell นะครับ 1 ก้อน 1 แพ็ค 1P 1 แพ็คนะครับ ค่า C ก็จะเป็น 25C นะครับ ตัวนี้ เป็นแบตเก่าของเรือบังคับนะครับ นี่ Racing Boat นะครับ เป็นแบตของเขาเลยครับ สำหรับแบตก้อนนี้ก็เก็บมานานแล้วครับ ไม่ได้ใช้เลย ไม่มีการกระตุ้น ไม่มีการชาร์จแบตเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้คำเตือนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ น่าจะมีห้ามแกะ ห้ามดัดแปลงอะไรประมาณนี้ครับ วิธีการเก็บนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นคำเตือนของมันนะครับ นี่คำเตือนนะครับ Is not pay all the battery extended piece นะครับ ประมาณนี้ไม่ได้ใช้นานก็ควรเก็บแบตเตอรี่ให้ถูกต้องนะครับ เป็นคำเตือนของ warning นะครับ คำเตือนนะครับ นี่เป็นภาษาจีน ลักษณะโดยรวมก็ นี่นะครับ กดลงไปนี่แข็งนะครับ เซลล์นี่แข็งแบบเป็นเหมือนปูนมันแข็งตัวครับ ลักษณะแบบที่เก็บมานานนะครับ แข็งมาก แข็งโป๊กเลยครับเนี่ย ดีดเทยปักปักปัก มีการบวมนะครับ บวม ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูส่วนประกอบภายในของเจ้าแบต 3 cell ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเก็บไว้ก็มีประโยชน์นะครับ เราจะมาแกะเพื่อศึกษานะครับ กรณีศึกษา เราจะได้เห็นส่วนประกอบภายในของเจ้าแบตลูกนี้นะครับ แบตลูกนี้เดี๋ยวขอบอกก่อนไว้ก่อนนะครับว่าผมเช็คแล้วนะครับ มันใช้ไฟได้แค่เซลล์เดียวนะครับ เซลล์เดียวสามารถใช้งานได้ แต่ไม่รู้เซลล์ไหนที่มีไฟนะครับ อีก 2 cell เสียไปแล้วนะครับ ใช้เครื่องเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ แต่ทีนี้ขั้นตอนการจะแกะนะครับ เราต้องระ